สวัสดีชาวราศีทุกท่าน ท่านใดที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ เดือนนี้โชคลาภจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เงินทองไหลมาอย่างต่อเนื่อง งานที่ท่านทำจะมีผลตอบแทนสูงเกินคาด การลงทุนเล็กๆ จะได้ผลกำไรใหญ่ ท่านมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลใหญ่จากการเสี่ยงโชคที่ไม่คาดคิด ท่านจะพบกับโอกาสทองเรื่องการเงิน การซื้อขาย หรือการลงทุนเล็กๆ จะพลิกชีวิตให้ร่ำรวยเร็ว ท่านที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจ จะมีผลตอบแทนเกินความคาดหมาย ท่านมีสิทธิ์ได้โชคใหญ่จากการจับสลากหรือการพนันเล็กๆ การเงินของท่านจะมั่นคงขึ้นอย่างชัดเจน ท่านจะรู้สึกว่าการงานเข้ามาแบบพอดี จังหวะชีวิตดีขึ้น การค้าขายทุกประเภทจะทำกำไรสูงขึ้น ท่านมีโอกาสได้รับมรดกหรือสิ่งของมีค่าโดยไม่คาดคิด ท่านจะมีโชคจากเพื่อนหรือคนใกล้ตัวที่ช่วยเหลือทางการเงิน ท่านที่ตั้งใจทำงานหนักจะได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า ท่านใดที่คิดลงทุนระยะสั้นจะได้ผลกำไรดี การเงินมีโอกาสหมุนเวียนคล่องตัว ท่านจะเจอโอกาสดีๆจากการเสี่ยงโชคที่ไม่คาดคิด ท่านมีสิทธิ์ถูกรางวัลใหญ่จากการลงทุนหรือเล่นหวยเลขที่ชอบ ท่านที่ตั้งใจรอจังหวะจะพบโชคใหญ่เข้ามา ใครที่อยากให้ดวงเปิดพิมพ์ลงใต้คอมเมนต์เลยว่า ฟ้าเปิดโชค ท่านจะรู้สึกว่าทุกการตัดสินใจเกี่ยวกับเงินทองจะถูกต้องและแม่นยำ โชคลาภจะมาถึงท่านเหมือนถูกวางเอาไว้ล่วงหน้า ท่านจะมีเหตุการณ์การเงินดีๆที่ทำให้ต้องรีบบอกต่อ การลงทุนหรือเสี่ยงโชคที่ท่านไม่คาดคิดจะพลิกชีวิตให้ร่ำรวย ทุกคนที่ฟังท่านเล่าเรื่องโชคลาภจะอยากแชร์ให้เพื่อนรู้ทันที สวัสดีชาวราศีตุล การทำนายดวงการงานในเดือนนี้ของท่าน เป็นการทำนายของโหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศ ชี้ให้เห็นว่าท่านมีโอกาสทองในการสร้างรายได้ การเจรจางานสำคัญจะราบรื่น มีโชคด้านการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การตัดสินใจใดๆ จะนำมาซึ่งความสำเร็จและผลกำไรสูง การทำงานร่วมกับผู้อื่นจะเสริมพลังและเปิดช่องทางรวยมากขึ้น งานที่ท่านเริ่มต้นในช่วงนี้จะสร้างความมั่นคงทางการเงินระยะยาว สำหรับดวงทางด้านงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัว ท่านมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่สร้างรายได้สูงมาก มีความคิดสร้างสรรค์นำพาธุรกิจไปในทิศทางรวยและมั่นคง การลงทุนในช่วงนี้ให้ผลตอบแทนที่ดี ท่านจะมีโชคจากลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ การวางแผนการตลาดอย่างชาญฉลาดช่วยเสริมความสำเร็จ การเจรจางานสำคัญจะราบรื่นและได้สัญญาที่ทำกำไรสูง ทีมงานสนับสนุนท่านเต็มที่ การจัดการด้านการเงินของธุรกิจมีผลกำไรชัดเจน การเพิ่มบริการหรือสินค้าใหม่ สร้างโอกาสรวย ท่านมีความสามารถในการตัดสินใจเรื่องการลงทุนอย่างแม่นยำ ลูกค้าชื่นชมและให้ความไว้วางใจ รายได้จากธุรกิจจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง การขยายสาขาหรือช่องทางจำหน่าย สร้างรายได้เพิ่ม การร่วมมือกับพันธมิตรช่วยให้ธุรกิจเติบโตเร็วขึ้น ท่านจะได้รับโชคใหญ่จากโปรเจกต์พิเศษ การวางแผนด้านการผลิตช่วยเพิ่มกำไร ผลงานที่ท่านตั้งใจทำ มีโอกาสถูกรางวัลหรือสร้างรายได้ก้อนใหญ่ การปรับปรุงกระบวนการทำงานช่วยประหยัดต้นทุน การลงทุนด้านเทคโนโลยีช่วยให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพสูงขึ้น การสร้างแบรนด์ให้เข้มแข็งนำพาโชคและเงินเข้ามา ท่านสามารถบริหารทีมงานอย่างมืออาชีพ รายได้จากการขายตรงหรือออนไลน์เพิ่มขึ้น การวางแผนภาษีและการเงินช่วยให้ท่านรวยมากขึ้น ลูกค้าจะนำโชคมาให้ท่านอย่างต่อเนื่อง การต่อยอดไอเดียใหม่สร้างโอกาสถูกรางวัลใหญ่ ท่านจะพบช่องทางรวยจากความคิดสร้างสรรค์ การสร้างเครือข่ายช่วยให้ท่านได้รับโชคและรายได้เสริม สำหรับดวงทางด้านงานประจำ ท่านจะได้รับโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนสูง การทำงานประจำมีความราบรื่นและทำรายได้เสริมได้ดี เจ้านายให้ความไว้วางใจและสนับสนุนความคิดริเริ่มของท่าน งานสำคัญจะประสบความสำเร็จและนำโชคใหญ่เข้ามา การทำโปรเจกต์ร่วมกับทีมจะสร้างรายได้เพิ่ม การประชุมสำคัญจะทำให้ท่านได้รับโอกาสรวยและโบนัสพิเศษ ท่านมีความสามารถเจรจาเรื่องเงินและผลประโยชน์อย่างชัดเจน งานที่ท่านตั้งใจทำจะนำมาซึ่งโชคและรางวัลใหญ่ การสร้างผลงานคุณภาพจะเสริมความมั่นคงและรายได้ การคิดวิเคราะห์และวางแผนช่วยให้การทำงานราบรื่นและมีโชค การติดต่อธุรกิจภายนอกช่วยให้ท่านได้รับรายได้เสริม การทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานอย่างมีประสิทธิภาพนำมาซึ่งรางวัลใหญ่ การบริหารเวลาอย่างชาญฉลาดช่วยให้ท่านรวยขึ้น การรับผิดชอบงานสำคัญทำให้เจ้านายเห็นคุณค่าและให้รางวัล การทำงานประจำยังช่วยให้ท่านมีโอกาสถูกรางวัลจากงานพิเศษ การเรียนรู้ทักษะใหม่เสริมโอกาสสร้างรายได้เพิ่ม การวางแผนการเงินช่วยให้ท่านมีโชคทางการเงิน การมีความคิดสร้างสรรค์ในงานประจำช่วยเสริมรายได้ การเข้าร่วมโปรเจกต์สำคัญนำโชคและโอกาสรวย การทำงานอย่างมืออาชีพทำให้ท่านได้รับโบนัสและรางวัลใหญ่ การขยายความรับผิดชอบนำมาซึ่งความมั่นคงและโชค การปรับปรุงวิธีการทำงานช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและรายได้ การสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ช่วยให้ท่านมีโอกาสถูกหวยหรือถูกรางวัลใหญ่ การวางเป้าหมายชัดเจน ช่วยให้ท่านมีโชคใหญ่และรวยขึ้น การจัดความสำคัญของงาน ช่วยให้ท่านมีโชคและรายได้เพิ่ม การรักษาความเชื่อมั่นในตนเองนำมาซึ่งโอกาสรวยและโชคใหญ่ การทำงานต่อเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพ เสริมรายได้และโชค การจัดการความเสี่ยงอย่างรอบคอบ ช่วยให้ท่านถูกรางวัลใหญ่และมีโชคมาก การทำงานด้วยความตั้งใจเต็มที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งและรวยยิ่งขึ้น การสร้างผลงานที่มีคุณค่าและน่าจดจำช่วยให้ท่านได้รับโอกาสรวยและถูกรางวัลใหญ่ สำหรับดวงทางด้านการค้าขาย ท่านจะมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่และรายได้สูงมาก รายได้จากการค้าขายจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง สำหรับดวงทางด้านการงานภาพรวม ท่านจะพบความสำเร็จในทุกด้านของการงาน การเจรจาและการตัดสินใจสำคัญ จะนำมาซึ่งรวยและโชคใหญ่ การทำงานร่วมกับทีมงานนำมาซึ่งรางวัลใหญ่ การลงทุนและการจัดการด้านการเงินของท่าน จะสร้างโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่ง ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ จะช่วยเสริมรายได้และโชค การเริ่มต้นงานใหม่ มีโอกาสสูงที่จะนำมาซึ่งผลกำไรสูง การบริหารเวลาและความรับผิดชอบ ช่วยให้ท่านรวยขึ้นและได้รับโชคใหญ่ การขยายโอกาสและความร่วมมือกับพันธมิตร สร้างรายได้เพิ่ม การวางแผนธุรกิจอย่างชาญฉลาดนำโชคและรางวัลใหญ่ การทำงานทุกโปรเจกต์อย่างตั้งใจ ช่วยให้ท่านถูกรางวัลใหญ่ การสร้างเครือข่ายเพิ่มโอกาสรวยและโชค การเรียนรู้และพัฒนาตนเองนำมาซึ่งความสำเร็จและรายได้สูง การบริหารทีมงานอย่างมืออาชีพทำให้ท่านมีโอกาสรวยและถูกรางวัลใหญ่ การจัดการด้านการเงินอย่างรอบคอบ เสริมโอกาสโชคใหญ่ งานทุกด้านของท่านเต็มไปด้วยความมั่นคงและรายได้เพิ่ม การทำงานและการลงทุนในช่วงนี้ ช่วยให้ท่านรวยและมีโชคใหญ่ โอกาสสร้างรายได้เสริมและผลตอบแทนสูงจะมาอย่างต่อเนื่อง การปรับตัวและความคิดสร้างสรรค์ ช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จอย่างมั่นคง การบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าและพันธมิตรนำโชคใหญ่ การตั้งเป้าหมายชัดเจนและทำตามแผน ช่วยให้ท่านรวยและได้รับรางวัลใหญ่ การจัดลำดับความสำคัญของงาน ช่วยให้ท่านมีโชคและรายได้เพิ่ม การรักษาความเชื่อมั่นในตนเองนำมาซึ่งโอกาสรวยและโชคใหญ่ การทำงานต่อเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพ เสริมรายได้และโชค การจัดการความเสี่ยงอย่างรอบคอบ ช่วยให้ท่านถูกรางวัลใหญ่และมีโชคมาก การทำงานด้วยความตั้งใจเต็มที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งและรวยยิ่งขึ้น การสร้างผลงานที่มีคุณค่าและน่าจดจำช่วยให้ท่านได้รับโอกาสรวยและถูกรางวัลใหญ่ สำหรับการเงินในด้านงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัว การเงินของท่านในช่วงนี้รุ่งเรืองและมั่นคงมากขึ้น ท่านจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ธุรกิจส่วนตัวของท่านจะเริ่มมีกำไรต่อเนื่อง การลงทุนใด ๆ จะได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ โอกาสทองทางการเงินกำลังรอท่านอยู่ การจัดการเงินของท่านจะเป็นไปอย่างราบรื่น ลูกค้าหรือหุ้นส่วนให้ความร่วมมืออย่างดี ธุรกิจขยายตัวและมีโอกาสรวยเร็ว ท่านจะได้โชคลาภใหญ่จากงานที่ท่านลงมือทำ การเจรจาทางธุรกิจประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย รายรับมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง การเงินของท่านมั่นคงและเพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง ท่านจะพบวิธีหาเงินใหม่ๆ ที่สร้างกำไรงาม ธุรกิจของท่านมีโอกาสได้รางวัลหรือโชคจากกิจกรรมทางการเงิน ท่านจะมีแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น การตัดสินใจลงทุนของท่านในตอนนี้มีโอกาสรวยสูง การวางแผนการเงินจะทำให้ท่านสบายใจและมั่งคั่ง การค้าขายหรือบริการที่ท่านทำอยู่จะได้รับความนิยมสูงสุด ลูกค้าประจำและรายใหม่เข้ามาไม่ขาดสาย ท่านจะมีโอกาสถูกหวยหรือโชคลาภพิเศษ การเงินจากงานส่วนตัวมั่นคงและเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ผลกำไรจากธุรกิจจะทำให้ท่านรู้สึกมั่งคั่งอย่างแท้จริง โอกาสสร้างรายได้พิเศษจากงานเสริมเปิดกว้าง ธุรกิจของท่านจะเติบโตและรวยขึ้นอย่างรวดเร็ว สำหรับการเงินด้านงานประจำ ท่านจะได้รับผลตอบแทนจากงานประจำอย่างต่อเนื่อง เงินเดือนหรือโบนัสมีโอกาสเพิ่มขึ้น การลงทุนหรือรับผิดชอบงานพิเศษจะนำโชคลาภเข้ามา การเจรจาเรื่องเงินเดือนหรือสวัสดิการประสบความสำเร็จง่ายดาย ท่านจะพบช่องทางหาเงินเพิ่มจากงานที่ท่านทำ การเงินมีความมั่นคงสูง และมีโอกาสรวยอย่างไม่คาดคิด ท่านจะได้รับรางวัลจากการทำงานหนักหรือการประพฤติที่ดี การเงินจากงานประจำเป็นจุดเริ่มต้นสู่ความมั่งคั่งต่อเนื่อง ท่านจะมีโชคใหญ่จากการทำงานที่ท่านตั้งใจ การลงทุนในงานประจำหรือโปรเจกต์พิเศษจะนำกำไรเข้ามาอย่างมาก เงินจากงานประจำช่วยท่านสร้างเงินสำรองได้ การเงินของท่านเพิ่มพูนและมั่นคง ลูกน้องหรือทีมงานร่วมมือทำให้ผลงานมีผลตอบแทนสูง การเงินของท่านจากงานประจำมีโอกาสได้รางวัลหรือโบนัสพิเศษ ท่านจะมีความสุขและมั่งคั่งจากงานที่ทำ การเงินจากงานประจำช่วยท่านวางแผนลงทุนและรวยขึ้น การเงินมั่นคงและมีโอกาสสร้างโชคลาภใหญ่จากหัวหน้างาน ท่านจะได้รับเงินพิเศษจากโปรเจกต์สำคัญ การเงินจากงานประจำเสริมสร้างฐานะให้มั่นคง ท่านมีแนวโน้มได้รางวัลหรือโชคจากการทำงานหนัก การเงินประจำเติบโตและนำความมั่งคั่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สำหรับการเงินด้านงานฟรีแลนซ์ ท่านจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องและสร้างรายได้ดีเยี่ยม การเจรจาต่อรองค่าแรงประสบความสำเร็จง่ายดาย งานฟรีแลนซ์ที่ท่านรับผิดชอบจะทำให้ท่านรวยขึ้น เงินพิเศษจากโปรเจกต์เสริมช่วยเพิ่มกำไรอย่างมาก ท่านจะได้รับโอกาสพิเศษจากลูกค้าหรือโปรเจกต์ใหม่ การเงินจากงานฟรีแลนซ์มั่นคงและเพิ่มพูน ลูกค้าประจำและงานซ้ำช่วยสร้างรายได้ต่อเนื่อง ท่านมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่จากงานที่ท่านทำ ความคิดสร้างสรรค์ของท่านนำไปสู่รายได้พิเศษ การลงทุนเวลาและความพยายามในงานฟรีแลนซ์ได้ผลตอบแทนสูง ท่านจะพบช่องทางหาเงินใหม่ๆ และมีรายได้เสริม การเงินจากงานฟรีแลนซ์ช่วยสร้างความมั่งคั่งและสภาพคล่อง การทำงานพิเศษมีโอกาสถูกรางวัล หรือได้โชคลาภใหญ่ การเงินจากงานฟรีแลนซ์ทำให้ท่านรู้สึกมั่งคั่งดังแท้จริง ท่านจะได้รับคำชมและโอกาสเพิ่มรายได้ การเงินจากงานฟรีแลนซ์เติบโตอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง การวางแผนงานและการรับงานใหม่จะช่วยท่านรวยขึ้น การเงินจากงานฟรีแลนซ์ช่วยสร้างฐานะและเพิ่มโชค การทำงานอย่างต่อเนื่องทำให้ท่านได้รับรางวัลหรือโชคใหญ่ การเงินจากงานฟรีแลนซ์มีแนวโน้มเติบโตและมั่นคง ลูกค้าหรือโปรเจกต์ใหม่ช่วยเพิ่มรายได้และโชคลาภ การเงินจากงานฟรีแลนซ์สร้างความมั่นคงและรวย สำหรับการเงินด้านการค้าขาย ท่านจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การค้าขายของท่านทำกำไรสูงและมั่งคั่ง การเจรจาซื้อขายประสบความสำเร็จง่ายดาย รายได้จากการขายเพิ่มขึ้นทุกวัน ท่านมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่จากการค้าขาย การจัดการสต็อกและสินค้าอย่างดีทำให้กำไรเพิ่มขึ้น ลูกค้าประจำช่วยสร้างรายได้มั่นคง การเปิดตัวสินค้าใหม่มีโอกาสสร้างรายได้สูง ท่านจะมีแรงบันดาลใจและไอเดียเพิ่มกำไร การค้าขายช่วยสร้างเงินสำรองและฐานะมั่งคั่ง การเงินจากการขายเพิ่มพูนและต่อเนื่อง การเจรจาเรื่องราคาและโปรโมชั่นมีผลกำไรสูง ลูกค้าพิเศษหรือโปรโมชั่นช่วยเพิ่มรายได้และโชคลาภ การลงทุนในสินค้าใหม่ช่วยให้กำไรเติบโต การค้าขายของท่านมีโอกาสได้รางวัลหรือโชคลาภใหญ่ รายได้จากการขายช่วยท่านรวยขึ้นอย่างชัดเจน การเงินจากการค้าขายมั่นคงและเพิ่มพูนทุกวัน การขายออนไลน์และออฟไลน์ร่วมกันช่วยเพิ่มโอกาสรวย การเงินจากการค้าขายสร้างความมั่งคั่งและโชคลาภต่อเนื่อง การตลาดและโปรโมชั่นช่วยเพิ่มรายได้และโชคใหญ่ การค้าขายช่วยสร้างฐานะมั่นคงและความรวยอย่างแท้จริง การเงินจากการค้าขายช่วยท่านมีความสุขและมั่งคั่ง การจัดการลูกค้าและสินค้าอย่างดีทำให้ท่านมีรายได้ต่อเนื่อง การค้าขายเติบโตและมีโอกาสรวยเร็ว สรุปภาพรวมดวงทางด้านการเงินของท่านในเดือนนี้ ท่านมีโอกาสรวยและได้รับโชคลาภใหญ่จากหลายทาง การเงินมั่นคงและเพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง ท่านจะพบช่องทางหาเงินใหม่และสร้างรายได้เสริม โอกาสถูกหวยหรือได้รับรางวัลพิเศษอยู่ใกล้ท่าน การลงทุนและการทำงานทุกด้านส่งผลดีต่อการเงิน การเงินของท่านช่วยสร้างฐานะมั่งคั่งอย่างมั่นคง โอกาสทำกำไรสูงจากธุรกิจ งานประจำ งานฟรีแลนซ์ และการค้าขายอยู่ใกล้มือท่าน ท่านจะมีแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์เพิ่มรายได้ต่อเนื่อง การเงินของท่านเติบโตและมั่งคั่ง ลูกค้า หุ้นส่วน และโปรเจกต์ใหม่ ช่วยเพิ่มโชคลาภและกำไร
ดวงความรักราศีตุล ความรักของท่านในช่วงนี้สดใสและเต็มไปด้วยพลังแห่งความโรแมนติก ความสัมพันธ์ใหม่ๆจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้หัวใจท่านเต้นแรงและรู้สึกมีชีวิตชีวา ท่านจะพบคู่สนทนาที่เข้าใจลึกซึ้งและเปิดใจรับฟังเสมอ ความรักที่เกิดขึ้นมีโอกาสพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและสร้างความสุขที่ท่านไม่เคยสัมผัสมาก่อน ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างมากจนคนรอบข้างต้องเหลียวมอง ดวงสำหรับคนโสด ท่านโสดในช่วงนี้จะได้พบความรักแบบฟ้าประทาน ความสัมพันธ์ที่เข้ามาอาจเริ่มจากสนิทสนมทางงานหรือสังคมออนไลน์ ท่านจะรู้สึกว่ามีใครบางคนที่เข้าใจหัวใจลึกที่สุด ทำให้หัวใจอบอุ่นและอยากเปิดใจให้เต็มที่ โชคชะตาจะพาท่านไปพบคู่ที่มีสไตล์เข้ากับท่านได้อย่างไม่น่าเชื่อ ท่านจะมีเสน่ห์พิเศษที่คนรอบตัวหลงไหล การออกงานสังคมและกิจกรรมกลุ่มจะทำให้มีโอกาสพบรักมากขึ้น ความสัมพันธ์ใหม่จะพาให้ท่านรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขสูงสุด ความรักนี้มีโอกาสเติบโตอย่างรวดเร็วและแน่นแฟ้น ท่านจะพบว่าความรักแบบนี้ทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้น ท่านควรเปิดใจรับความรู้สึกและไม่ลังเลที่จะสื่อสาร ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในช่วงนี้มีโอกาสยาวนานและมั่นคง หากท่านใจกล้าและกล้าแสดงตัวตน จะสามารถสร้างความประทับใจและความผูกพันได้อย่างรวดเร็ว ดวงสำหรับคนมีคู่ ความรักของท่านที่มีคู่แล้วเติมไปด้วยความอบอุ่นและความโรแมนติกอย่างต่อเนื่อง ท่านจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันที่ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น การสื่อสารระหว่างท่านกับคู่จะราบรื่นและเข้าใจกันมากขึ้น ช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะแก่การสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน ท่านจะรู้สึกว่าความรักเติมเต็มชีวิตและทำให้หัวใจมีพลัง คู่ของท่านมีแนวโน้มเข้าใจความต้องการของท่านอย่างลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ในช่วงนี้มีโอกาสเติบโตและพัฒนาไปอีกขั้น ท่านจะได้สัมผัสความรักที่ไม่ธรรมดา การให้เวลากับคู่และสร้างความประทับใจร่วมกัน จะช่วยเสริมเสน่ห์ ความสัมพันธ์มีโอกาสก้าวไปสู่ความมั่นคง และการวางแผนอนาคตร่วมกัน ความรักที่เกิดขึ้นช่วงนี้เป็นแบบที่คู่รักหลายคนอิจฉาและต้องการ ท่านจะได้รับความเอาใจใส่และความรักที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การสร้างเซอร์ไพรส์เล็กๆ จะเพิ่มความโรแมนติก และทำให้ความสัมพันธ์สดชื่นอยู่เสมอ สรุปโดยรวม ท่านที่เกิดราศีตุลในช่วงนี้จะมีดวงความรักที่สดใสและเปี่ยมไปด้วยพลังบวก ไม่ว่าท่านโสดหรือมีคู่ ความรักจะเข้ามาแบบฟ้าประทานทำให้หัวใจท่านพองโตและมีความสุขสูงสุด ท่านควรเปิดใจรับความรักและสื่อสารความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา โชคชะตาจะนำพาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืนมาให้ การลงทุนเวลาและความใส่ใจกับความรัก จะสร้างความผูกพันและความสุขแบบที่ท่านไม่เคยสัมผัสมาก่อน ท่านจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้คือจุดเริ่มต้นของความรักที่สวยงาม และน่าจดจำที่สุดในชีวิต
ดวงสุขภาพประจำเดือนสำหรับคนเกิดราศีตุล เรื่องดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ เดือนนี้ท่านจะพบว่าร่างกายมีความกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น พลังงานในการทำกิจกรรมประจำวันเต็มเปี่ยม การนอนหลับมีคุณภาพขึ้น ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างราบรื่น ความตึงเครียดลดลงทำให้จิตใจแจ่มใสและอารมณ์คงที่ คนที่มีโรคประจำตัว ท่านที่มีโรคประจำตัวจะมีโอกาสควบคุมอาการได้ดีมากขึ้น หากปฏิบัติตามคำแนะนำแพทย์และทานยาอย่างสม่ำเสมอ ระบบภูมิคุ้มกันมีการปรับตัวที่ดี อาการอ่อนเพลียลดลง การติดเชื้อเล็กน้อยไม่รบกวนกิจวัตรประจำวัน การตรวจสุขภาพประจำเดือนนี้จะพบผลที่น่าพอใจ ท่านจะมีแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองมากขึ้น การออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดินหรือโยคะ ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น ระบบหัวใจและหลอดเลือดมีความแข็งแรงขึ้น อาการปวดเมื่อยตามข้อและกล้ามเนื้อลดลงอย่างชัดเจน การจัดอาหารให้สมดุลช่วยให้ระดับน้ำตาลและความดันคงที่ การดื่มน้ำอย่างเพียงพอ ส่งผลดีต่อการขับของเสียและผิวพรรณ ผ่อนคลายจิตใจกับกิจกรรมที่ชอบ ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น อาการไมเกรนหรือปวดศีรษะเกิดน้อยลง การนวดตัวหรือฝังเข็ม สามารถช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น ท่านจะมีความอดทนต่อความเครียดได้ดีขึ้น การตรวจเลือดเป็นประจำ ช่วยให้ทราบสัญญาณเตือนล่วงหน้า ท่านมีโอกาสลดการใช้ยาลงตามคำแนะนำแพทย์ ร่างกายปรับตัวได้ดีต่อสภาพอากาศหรืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง การออกไปสัมผัสแสงแดดช่วงเช้า ช่วยให้ร่างกายผลิตวิตามินดี การทำสมาธิช่วยให้การนอนหลับลึกขึ้นและสมดุลอารมณ์ การตรวจสุขภาพประจำปีอาจพบแนวทางการป้องกันโรคเพิ่มเติม คนที่สุขภาพปกติ ท่านที่สุขภาพปกติจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น การออกกำลังกายเป็นไปอย่างต่อเนื่องและสนุกสนาน ระบบเผาผลาญทำงานเต็มประสิทธิภาพ การรับประทานอาหารที่หลากหลายและสมดุล ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณสดใสและมีความยืดหยุ่น การดื่มน้ำเพียงพอช่วยลดอาการเหนื่อยง่าย อาการปวดเล็กน้อยจากความเครียดลดลง การทำกิจกรรมกลางแจ้งช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันและอารมณ์ดีขึ้น ระบบหัวใจและหลอดเลือดแข็งแรง การเดินหรือออกกำลังกายกล้ามเนื้อช่วยลดความเสี่ยงการบาดเจ็บ การตรวจสุขภาพประจำปี เป็นโอกาสยืนยันความแข็งแรง ร่างกายตอบสนองต่อการพักผ่อนดีขึ้น การนอนหลับมีคุณภาพ ผ่อนคลายจิตใจด้วยการฟังเพลง หรือทำสมาธิช่วยให้สมดุล การรับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงร่างกาย ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี การเสริมวิตามินหรือแร่ธาตุตามคำแนะนำส่งผลดีต่อความแข็งแรงของร่างกาย การออกไปเดินเล่นหรือวิ่งเบาๆ ช่วยให้หัวใจทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ การฝึกหายใจลึกช่วยลดความเครียด การรักษาสมดุลระหว่างงานและพักผ่อนทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้น การตรวจร่างกายเป็นประจำ ช่วยรักษาสุขภาพให้ยาวนาน สรุปภาพรวม ท่านราศีตุลในเดือนนี้มีสุขภาพที่ดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ การดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเพิ่มพลังงานและความสดชื่น การออกกำลังกายและอาหารที่สมดุลยังคงเป็นกุญแจสำคัญ โรคประจำตัวสามารถควบคุมได้ดีขึ้น ส่วนผู้ที่สุขภาพปกติจะพบความแข็งแรงและความพร้อมในการทำกิจกรรมต่างๆ การพักผ่อนและผ่อนคลายจิตใจทำให้ท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีและยาวนาน ใครที่ปฏิบัติตามเคล็ดลับการเสริมดวงทั้ง ห้า ข้อนี้ ชีวิตของท่านจะราบรื่นและมั่นคงขึ้น สุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส การงานก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ความรักเต็มไปด้วยความเข้าใจและความผูกพัน และการเงินมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด ใครที่ปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ ดวงของท่านจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และชีวิตของท่านจะมีความสุขสมบูรณ์แบบในทุกด้าน เคล็ดลับการเสริมดวงสำหรับราศีตุล หนึ่ง การสวดมนต์และคาถาพระพุทธ ท่านควรสวดมนต์ทุกเช้าและเย็น เพื่อเสริมความสงบใจและความเป็นสิริมงคล คาถาที่เหมาะสมคือ นะโมพุทธายะ ทบทวนสม่ำเสมอทุกวัน การสวดมนต์ช่วยลดความเครียดและเพิ่มพลังใจให้ท่านเข้มแข็ง ท่านจะรู้สึกมีสมาธิและมีโอกาสตัดสินใจเรื่องสำคัญได้ชัดเจน สอง การถวายสังฆทานและปัจจัยให้วัด ท่านสามารถถวายสังฆทานเช่น ข้าวสาร อาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภค การถวายนี้ทำให้ท่านได้รับบุญกุศลอย่างต่อเนื่อง ท่านจะพบความสงบและความผาสุกทางจิตใจ การถวายวัดยังช่วยเสริมความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัวอย่างดี สิ่งที่ถวายไปจะสะท้อนกลับมาด้วยความสุขและความโชคดีในชีวิต สาม การบริจาคสิ่งของแก่คนยากไร้ ท่านควรแบ่งปันสิ่งของที่จำเป็นเช่น เสื้อผ้า ของใช้ส่วนตัว อาหาร การให้ทานช่วยเสริมบุญบารมี และดึงดูดความเมตตาจากผู้อื่น ท่านจะมีความสุขใจ และรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าเพิ่มขึ้น การช่วยเหลือคนอื่นทำให้จิตใจท่านสงบและปรับพลังด้านบวก ความเมตตานี้ยังช่วยเสริมโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต สี่ การบริจาคให้กับมูลนิธิและองค์กรสาธารณะ ท่านควรสนับสนุนมูลนิธิหรือโครงการสาธารณะ ด้วยเงินหรือสิ่งของ การบริจาคช่วยเสริมความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิต ท่านจะได้รับผลบุญและโอกาสดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง การทำสิ่งนี้ยังช่วยเสริมดวงด้านการงานและความสัมพันธ์ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จะสร้างผลดีในทุกด้านของชีวิตท่าน ห้า การเจริญสติและทำบุญด้วยจิตใจบริสุทธิ์ ท่านควรฝึกเจริญสติและทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จิตใจสงบทำให้ท่านคิดและตัดสินใจได้อย่างชัดเจน การทำบุญด้วยความตั้งใจดีช่วยเสริมดวงทั้งด้านการงานและความรัก ท่านจะรู้สึกมีพลังใจและความมั่นคงทางอารมณ์ ชีวิตของท่านจะมีความสมดุลและพร้อมรับสิ่งดีๆจากทุกด้าน การปฏิบัติตาม ห้า ข้อนี้อย่างต่อเนื่อง ดวงของท่านจะดีขึ้นอย่างชัดเจน ท่านจะพบความสงบและความสุขในชีวิตประจำวัน การงานเจริญก้าวหน้า การเงินมั่นคง ความรักเต็มไปด้วยความเข้าใจ บุญกุศลที่ท่านสะสมจะช่วยเสริมความมั่นคงในชีวิตระยะยาว ใครที่ทำตามคำแนะนำเหล่านี้ จะพบชีวิตที่สมบูรณ์และมีความสุขในทุกด้านอย่างแท้จริง